นันมาแล้วจ้า ครูนันมาแล้วจ้า <laughs> มื้อนี้ครูก็มาแกงเปอะอีกแล้ว ดูสิ ใส่อะไรเนี่ย เบ้ย วันนี้ครูไม่ตัดแล้ว เห็ดฟางเนี่ยครูไม่ตัดเลยเห็นไหม เห็ดฟางด้วยค่ะเด้อ เห็ดฟางใส่เยอะๆ เลยค่ะ ไม่ใช่เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า มันถูกค่ะ เห็ดนางฟ้าใส่เลย แกงอะไรคะนี่ บ้านเฮานี่แหละ บ้านเฮานี่แหละ แกงหยัง บ่แม่นแกงเห็ดเด้อนี่ ใส่ตั้งหลายอย่าง ว่าสิบ่ถ่ายคลิปมันเป็นตาแซ่บ ครูเลยมาถ่าย <laughs> ใส่ปลาร้าอย่างหอมค่ะ ปลาร้าเจ้านี้อย่างหอมค่ะ ปลาร้าขวดนี่แหละค่ะ อย่างแซ่บ ตำเครื่อง ตำมันตะไคร้ใส่หอมเยอะๆ เด้อท่านผู้ชมเด้อ ใส่หอมเยอะๆ แล้วก็ใส่พริกขั่ว ใส่เยอะๆ เลย ตะไคร้สามหัวสี่หัวพุ้นแหละ ซอยๆๆ แล้วก็ตำเด้อ ตำใส่ ตำตะไคร้ก่อน แล้วก็ตำหอม เอาหอมลงที่ครั้งที่สอง ตำตะไคร้ให้ละเอียด แล้วก็ตำหอม แล้วก็เอาพริกลง เอาพริกลงไปตำแล้วแต่ความเผ็ดที่เราชอบนะคะ แล้วก็เอาน้ำยานางอันปั่นใส่กับอันข้าวเบือนะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เฮาแช่ไว้น่ะ แม่นบ่ท่านผู้ชม ปั่นปั่นปั่นแล้วก็เฮาเอามาใส่หม้อหน่อยนึง ใส่น้ำนิดนึงก่อน คั่ว คั่ว คั่วอะไรฮะ คั่วอี เห็นบ่ เป็นตาแซ่บบ่ ใส่บวบหอมได้บ่นี่ เห็นบ่ บวบหอมครูเห็นบ่นี่ บวบหอมครู อะไรนี่ เห็นบ่นี่ ฟักทองครูเห็นบ่นี่ ใส่บวบหอมพร้อมเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ใส่น้ำหน่อยนึงก่อน แล้วคั่วเครื่องทั้งหมด เอาลงไปคั่วเบิด ฟักทองนี่คั่วโดนๆ ฟักทองมันบ่สุกง่าย แล้วก็คั่วใส่กับหน่อไม้นะ หน่อไม้ครูจะมีสองแบบ ครูซื้อมา หน่อไม้ที่เขาต้มแล้ว แบบเป็นเส้นกับแบบเป็นตอนเด้อค่ะนี่เด้อ ครูซื้อมา ครูใส่ตู้เย็นไว้ ครูก็เลยเอามาใส่หมดเลย เห็นบ่ค่ะ แกงเปอะแบบบ้านเราเด้อค่ะนี่ คั่วเครื่องก่อนเด้อค่ะ คั่วเครื่องใส่อัน ตอนคั่วนี่ใส่น้ำเอาเจาะหน่อยๆ ก่อน ใส่ปลาแดก ใส่ผงนัวอิหยังเฮาลงไป แล้วก็ใส่ฟักทอง แล้วก็ใส่อิหยังฮะ ใส่หน่อไม้ลงไปคั่วก่อน เพราะมันสุกยากเนาะ หน่อไม้เฮาก็ต้มแล้วแหละ ซื้อแบบต้มแล้วมาเฮ็ดมันจั่งบ่ยาก ยุ่งกับชีวิตเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆ ค่ะ นั่นแหละ แล้วก็เอาลงไปคั่ว คั่ว คั่ว คั่วให้มันเดือด แล้วค่อยเติมน้ำยานางอีกทีหนึ่งค่ะ เติมน้ำยานางที่เหลือลงไปครั้งที่สองนะคะเด้อ แล้วก็รอให้มันเดือดก่อน รอให้มันเดือดอีกรอบ แล้วค่อยๆ เติมบวบ เติมบวบลงกับเห็ดนางฟ้านี่ เห็นบ่ล่ะ เห็ดนางฟ้าครูอย่างหลาย เห็นบ่นี่ ใส่หมดเลย 20 บาท ก็บวบหอม เห็นบ่ เห็นฟักทองไหมนี่ ท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหม ฟักทองเนี่ยต้องเอาไปคั่วก่อนแล้วมันสุกยากเลย เห็นบวบหอมครูบ่เนี่ย นี่ บวบหอมครูเป็นตาแซ่บบ่ เขียวๆ อยู่ ตามด้วยอะไรท่านผู้ชมคะเนี่ย ของแซ่บต้องใส่แกงหน่อไม้ชะอมนะคะนี่เด้อ ตามด้วยชะอม เทบึ้มเลยเด้อ เทบึ้ม บึ้ม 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 ของแซ่บบ้านเฮาแกงเปอะ แกงเปอะบ้านเรา วันนี้ครูใส่เห็ดนางฟ้าอย่างหลาย ครูซื้อมา 20 บาท ใส่บ่ได้ เห็นบ่เลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่เอานี่ คิดเอาท่านผู้ชมค่ะ เห็นบ่ บวบครูเห็นบ่ เห็นบ่ ฟักทองบวบ อัน หอมค่ะ หอม ข้าวคั่วเครื่องเขาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ มากินนำครูเด้อ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ จุ๊บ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  แกงเปอะ แกงเปอะบ้านเราเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ โอเค จุ๊บจุ๊บ มื้อนี้บ่ใส่พริกโดดบ่ พริกโดดก็คือมันกระโดดลงไปเองในหม้อเด้อค่ะเด้อ <laughs> ครูไม่ได้สั่ง แต่มันกระโดดไปเองนะคะ ลงในหม้อค่ะ เอาไปลงไปแล้วค่ะ โอเค โอเค เอาท่านผู้ชมค่ะ แกงเปอะ โอเค จุ๊บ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  มากินนำครูเด้อ